เอา โอ้ยท่อกระโดดพอ stop เลย ดูนี่ โหนี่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 ตันยี่สิบแปดตันยี่สิบแปดดูไปทั้งตู้ โอ้โห ออกอย่างงี้ นี่นี่อุ้ยแม่งมาเป็นขี้เลนเลย กดไฟหน่อย โหดูดิ เนี่ยท่อ dpf นะครับ ใช้ไปนานๆ มันจะสกปรกอย่างนี้แหละหืมมาอย่างกับขี้เลน เรื่องจริงครับ เดี๋ยวดูว่าหลังเสร็จแล้วจะมาเท่าไหร่ ทดสอบแรงลมผ่านนะครับ รอบแรกโหฟุ้งกระจายเว้ย
ยิง
ไปดูมาสด้าที่ล้าง dpf นะครับ คันนี้ล้างเสร็จไปแล้ว คันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอโทษครับยังไม่เสร็จครับ แกะ dpf ออกไปแล้ว ส่วนคันนู้น กำลังแกะนะครับ เป็นมาสด้าสอง Skyactiv นี่กำลังถ่ายน้ำออกมา ก็ dpf คล้ายๆกันแหละครับ ส่วนนี้อันที่แกะแล้วอยู่ในตู้ตอนนี้ ตอนนี้ถึงขั้นขั้นตอนในการยิง เพื่อชำระน้ำแล้วนะครับ ซีห้าคันที่หนึ่งนะครับ ที่เริ่มล้างท่อไอเสียสองคันนี้แล้วก็สามคันนู้น เห็นไหมฮะสีขาว แล้วก็มาคันนี้ แล้วก็ไปคันนู้น โอ้โห ล้างท่อ dpf กันทั้งหมดเลย ไปดูครับวันนี้คันนี้ก่อนล้างจะได้เท่าไหร่ ทดสอบแรงลมผ่านนะครับ รอบแรกโอ้โหฟุ้งกระจายเว้ย โอ้ลมได้หกสิบกว่านะครับ คันนี้ก็ทำพร้อมกับหัวฉีดไปเลยนะครับ อาการก็คือควันเหม็นนะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ออกมาแล้ว ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ ห้า มาด้าสอง แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ห้า แล้วก็มาด้าสอง วันมาด้าล้วนๆ เอ้า ดำเข้มข้นแล้วก็มีสีแดงๆออกมาแบบนี้ด้วย อันนี้ดีนะครับ ออโต้
ยิง
รวบส่งงานทีเดียวห้าคันเลยแล้วกันนะครับมาด้า Skyactiv ทั้งหลายแหล่นะฮะ เสร็จงานในตู้นะครับ โอ้โห ออกยากนักใช่ไหมมึง จงออกไป ออกไป
เอา
โอ้ยท่อกระโดดพอ stop เลย ดูนี่ โห นี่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 ตันยี่สิบแปดตันยี่สิบแปดดูไปทั้งตู้ โอ้โห ออกอย่างงี้ นี่นี่อุ้ยแม่งมาเป็นขี้เลนเลย กดไฟหน่อย โห ดูดิ เนี่ยท่อ dpf นะครับ ใช้ไปนานๆ มันจะสกปรกอย่างนี้แหละหืมมาอย่างกับขี้เลน เรื่องจริงครับ เดี๋ยวดูว่าหลังเสร็จแล้วจะมาเท่าไหร่นะครับ before นะครับวัดลมได้ สี่สิบหก แล้วมาดู after ครับ เป็นไงวัดเลยพี่ โอ้โคตรแรง after ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห ยากจริงนะครับมาด้ายังอยู่ครบทุกคัน แต่ว่ามีปาเจโร่มีฮุนไดมาเรื่อยๆ ขอบคุณที่อุดหนุนอย่างอุดหนาฝาบ้าคลั่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งในห้าคันของวันนี้นะครับมาด้าทั้งหลาย จงน้อมถวาย dpf นี่นะครับ อันนี้ before นะครับ ก่อนล้างได้ หกสิบสาม หลังล้างได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็หมายความว่า มันตันไปครึ่งหนึ่งแน่นอน ตันไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้กำลัง อันนี้ อันนี้จะล้างหรือ อ๋อ จะประกอบนี่วะ เขาบอกอยู่ before after เหลืออีกไม่กี่คัน รอดูต่อไปครับ เดี๋ยวจบทีเดียวเลยคลิปนี้ พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจล้างขี้เลนออกจากท่อไอเสีย ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ร้านอยู่ในซอยพุทธมณฑลสายสอง ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งแยกแปด เอาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ